บรรยากาศยามเย็นครับทุกคน วันนี้วันที่ 7 วันศุกร์ ข่าวว่าจะพายุจะเข้าวันที่ 9 หรือ 8 9 10 ทางภาคเหนือ วันนี้ทำนึ่งขาหมูครับ รอขาหมูสุกก่อน กินข้าวเย็นก่อน นี่เป็นตะไคร้ที่ปลูก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ปีหน้าค่อยปลูกใหม่ บรรยากาศยามเย็น เนี่ยต้นนี้ไม่สวยนะ เดี๋ยวจะซื้อไอ้เอ็มร้อย กะปิผงชูรสลองทำดูก่อน เขาว่ารสแล้วมันสวย มันเป็นใบดำๆนะ นี่ดำแห้ง เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เป็นดำดำแห้งๆ ทุกคนเนี่ย เป็นโรคเป็นอะไร เป็นโรคอะไรของมัน เฉพาะต้นผักอีตูนี่แหละ โอ้ มีแค่นี้แหละ ปลูกไว้ เดี๋ยวจะลองทำสูตรนั้นดู <coughs> มันก็เป็นถั่วออกเอง มันเป็นฟัก บรรยากาศยามเย็น บ้านของผมเอง บ้านน้อยในต้นมะกรูด เอาไว้ใส่กับข้าวใส่ อันนี้เป็นกะเพราครับ เพาะพันธุ์เริ่ม ตั้งแต่เริ่มหายเริ่มเดินได้ ผมเริ่มปลูกของกิน ปลูกพืชที่ว่าไว้กินได้ใกล้บ้าน นี่เป็นมะแขวนขม นั่นเป็นผักชีใบเลื่อย ปะปนกับว่านกันไป ชอบปลูกครับทุกคน เวลาเราจะใช้เราก็หยิบเอาเลยในบ้านเราไม่ต้องไปขอใคร ขอคนโน้นคนนี้เนี่ย ปีหน้าก็จะเพิ่มตะไคร้กับข่าครับ ปีนี้ไม่ทัน เตรียมไม่ทัน ต้องไปหาต้นพันธุ์ของเขาไปขอเขา ถ้าขอเปล่าๆไม่ไหวก็ซื้อ ขอซื้อเอามาชำ นี่ก็ขอเขามา ต้นนั้นมันปลูกมันออกเองก็เลยเอามาเพาะปลูกดูอย่างนี้ ใส่ถุงปุ๋ยก็โอเคอยู่ใช้ได้ แต่ต้นไม่สวยนี่ต้องแก้กัน เดี๋ยวรอหมูสุกค่อยรับประทานอาหารกัน หมักหมูนึ่ง ตอนตำพริกไม่ได้ถ่ายครับทุกคน เพราะว่าไม่ว่างเลย ตำพริกก็มีข่า ตะไคร้ กระเทียม ไพล หัวไพลนะครับ แผ่น เกลือ แล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับหมูที่เราทำแล้วเนี่ย มีพริกด้วยหน่อยนึง ตามนี้แหละ แล้วก็ไปนึ่งนะครับ แล้วก็เอาใบตองมาใส่ ใส่ข้างในนะ รองหมู ร้อย เอาไปนึ่งเลย นึ่งแล้วรอสุก สุกรอรับประทาน อีกโดนเติบ อีกนานอยู่ พอดีแล้วครับทุกคน นี่รออีกนิดหนึ่ง สุกแล้ว ใช้เวลานึ่งก็นานอยู่ เดี๋ยวพร้อมแล้วครับทุกคน ปลดหม้อนึ่งแล้วครับ คงไม่ได้ นี่ หมดแล้ว เสร็จแล้วก็จะมาเทใส่ในนี้ ไปเก็บไว้ในห้อง ไม่มีขาตั้งครับ ลำบากหน่อย รับตอนเทเลยแล้วกัน เสร็จแล้ว น้ำถ้าจะเอา ตักเอาดู หมูนึ่ง หมูนึ่ง น้ำจิ้มมะนาว กินเลย
เด้อเด้อ
เด้อเด้อ
ฮะ
กินมาเสียว เอา
โอ้ย ยังไปอันเจ้าขึ้นนะ บอกให้นางอยู่ที่นี่ก็ได้ ไปอันไปโกย
สด
โอ้ ไปถาม ได้ยินบอกอยู่
จะเป็นบดก
ตอบเวียนไปเวียนมา เข้ารอบนี้ที่มือตกแห้ง
น้ำจิ้ม
ยิงไก่ก็บ่ถืก ยิงหมูก็บ่ถืก ยิงหมูตัวนั้นก็ถืกก็บ่ตาย ยิงพรานก็บ่ถืก ยิงผิดพลาดไปสี่นัด เขาผิดพลาดไปไปตีสี่นัด โอ้ ยิงเป็นยิงรอบนี้ มาแลงเจ้าจะได้ยิง ไปยานี่ก็พออีกแล้ว แน่นอนเลย ยอมรับว่ากระบังตัวนี้ ตัวนี้แฮงขนาด ไปพ่อกู
<laughs>
พ่อตอนเช้าเป็นอย่างนี้ ตอนแรก
แต่ที่พูด
พูดนี่แหละ คนพ่อมัน
มาได้
เอาห้องจิ้มซีฟู้ด
เย็น
ข้าวหวานมันจะ
สังเกตเบิ่งหลายเทื่อแล้ว แต่ว่าดี
อ๋อ ต้องนั่นเนาะ
แต่ว่ามันกำกากำกา คนเฮาก็ยิง
จิ้มหอย ซีฟู้ดน่ะ
จิ้มหอยเลย โอเคแล้วนะเนาะ
ยิงผ่าน
มึกนี่อ่ะ
เพราะว่าหอยเนี่ยเปิงแล้ว
แต่เก่ายิง
เข้ากันเลย
มื้อนี่ครับ บ่ได้มีหยังบังเลย เพียงแต่ว่ามันบิน
เดี๋ยวหมูทำมันมาหมด
แต่ว่ามันห่วย พยายามว่าให้ยิง มันถืก
เนี่ย
เค็มไหมจ๊ะ
ยังบ่ถืกนะ ถ้ามันควง
เค็มอยู่
อันนี้แต่ว่ามันห่วยผม
เติมหัวผักเลย
ไปอันนี้ก็บ่ได้ยิง
เติมหัวผัก
ปลา
ว่าใส่ลูกหนักทำถือนี่ก็
แล้วของเขารสนี้
ดี
ดีมาหน่อย
ตับดี
ฮะ
ตับดีครับ เติม
เด้อ เด้อ เมื่อปลาได้นี่
อันนี้กระปุกเลยก็ลงนะ
ผ่านปกเฮาสองตัวนะครับ เฮ้ย ตัวหนึ่งไปก่อนแล้ว เฮาคิดว่ามันเบิดแล้ว ก็คือคอยจอบไปจอบไป อีกตัวหนึ่งมันแหมบอยู่ ทางบ่ดี มันแหมบังก่อนนี้ มันแหมอยู่ เนาะ ไอ้บางนางปีนขึ้นนี่แหละ พอแห้งอยู่แล้ว เดี๋ยวเลย ขึ้นมาได้บ่ โอ้ย ไปสิไปดึง ต้องใจจะมาเนาะ ผมบ่ได้จะมา โอ้ ไปยี่จี้
เมื่อผัก
มาซื้อสองโต เหี้ย
กระดิ่งกระลิ่ง
เดี๋ยวอ้ายย่ำพอเป็นตัวก็
จื้อแล้วบ่ อย่าสิจื้อ
มีแต่บุ๊ก แล้วตอนนึ่งนั่นน่ะ แล้วตอนก็อบ บ่ได้หันสักเดียว บ่ได้กิ๋นแหมโต้ยนะ
ไม่ได้ดู
เออ ไว้เนี่ยกับลุงเลี้ยง
เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
เออ มาห้องไป
ไป
อันนี้นี่ก็ทำเอา
ถ้าหาชมก็ต้องบุกคนเดียวมา
เอา
เลย อ๋อ
ได้หันสักเดียว ได้หันว่าอันก็
มาเอาตอนนั้น
เขานึ่งเนี่ย
ไปว่าไปไฟเจ้า
เออ อบเนี่ย
ที่ไหนได้
อบนั่นน่ะ
เห็นบ่ก็
หันสักเดียว คั่ว เป็นคั่วไก่คั่ว
มักอย่างที่นี่แหละ
มีคนไปห้อง ไปมักจะเป็น
ครับ
ก็มาก็เลยบ่ได้กิ๋น
หมดแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ด
เขาบอกขี่รถนะ เขาอยากคนเห็น เพราะว่าอยู่ไกล
จิ้มซีฟู้ดตำเองเนาะ
เนาะ เดี๋ยวคนรู้ปกติ ว่าที่หน้าหาผมมีคนได้
เบียร์
ไปถ่ายให้
เบียร์ นะ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนนะครับ นึ่งขาหมู น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ คนเมือง <laughs> กับข้าวคนเมือง